ฉันถึงกับช็อกเมื่อรู้ความจริงว่า พ่อนอกใจ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือฉันกลับรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด ตั้งแต่เด็กฉันเติบโตมากับเสียงทะเลาะของพ่อแม่เสียงตะโกนเสียงขว้างของและน้ำตาที่ไม่มีวันหยุดแม่อดทนเสมอส่วนพ่อเปลี่ยนไปทุกวันจนบ้านทั้งบ้านเต็มไปด้วยความกลัวมากกว่าความรัก วันหนึ่งแม่โทรหาฉันด้วยเสียงสั่นๆ พ่อแกมีคนอื่น แม่เพิ่งรู้ หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นฉันช็อกแต่ไม่ใช่เพราะพ่อผิดคำสัญญา แต่เพราะความจริงนี้ทำให้ทุกอย่างชัดเจนเสียทีว่าไม่มีใครต้องทนอีกแล้ว พอเห็นแม่ยืนร้องไห้ฉันไม่รู้สึกโกรธเท่ากับรู้สึกโล่งใจ โล่งใจที่แม่ไม่ต้องทนกับความเจ็บซ้ำๆ โล่งใจที่บ้านหลังนี้จะหยุดวงจรเดิม ฮ่าฮ่าโล่งใจที่ฉันไม่ต้องพยายามซ่อมความสัมพันธ์ที่มันพังนานแล้ว และในที่สุดแม่เลือกตัวเอง เธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่า แม่อยากเริ่มต้นใหม่ ตอนนั้นเอง ฉันรู้ว่าบางครั้งการนอกใจไม่ได้เป็นแค่การทำร้าย แต่มันเป็นสัญญาณให้คนที่เจ็บมาแสนนานได้ปลดปล่อยและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง